เข็ม
เจ้าเข็ม
เข็มพี่มานา ทุกอย่างจบสิ้นแล้วท่านพ่อ เข็มอับสรกับไอ้มนุษย์ครึ่งช้างนั่นมันกำลังจะกลายเป็นผุยผงด้วยไฟบรรลัยกันของพวกคันคาก
เมื่อไฟบรรลัยกันโหมไหม้จนเจ้าทั้งสองกลายเป็นผุยผง มรกตกับนิลการที่พวกเจ้าครอบครองอยู่ ก็ต้องตกเป็นของพวกข้า
และเผ่าพงคันคาก ก็จะยิ่งใหญ่
อัคคีปาปาปะลายันติ มาลายะเทวเถระสหนะอะมะละตังปิปัต อัคคีปาปาปะลายันติ มาลายะเทวเถระสหนะอะมะละตังปิปัต
เข็ม รู้สึกเหมือนผมไหม ทางนึงที่ไฟบรรลัยการกำลังเผาเราอยู่ แต่ผมไม่รู้สึกร้อนเลยสักนิด
เข็มก็ไม่รู้สึกร้อนเหมือนกันค่ะ เข็มยังรู้สึกเย็นด้วยซ้ำอะ
ใช่ ผมก็รู้สึกเหมือนกัน หรือว่ามีใครกำลังช่วยเราอยู่
ท่านพี่ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ไฟบรรลัยการเผาไหม้พวกมัน แต่พวกมันทั้งสองกลับไม่เป็นอะไรเลย ไม่ปวดแสบไม่ปวดร้อนไม่ทุรนทุรายเลยสักนิด
คาถาพระมาลัยดับไฟนรก เอาชนะไฟบรรลัยกันของไอ้พวกพญาคันคากได้แล้ว
ความชั่ว ไม่มีวันชนะความดีได้อยู่แล้วคำผา
ไฟบรรลัยกันโหมไหม้ แต่เจ้าเข็มกับนายพนาก็ไม่เป็นอะไร สีคาม พ่อว่าท้าวคำผากับเจ้านางนาริน ต้องมาช่วยเจ้าเข็มแล้วเป็นแน่แท้
ข้าก็เห็นด้วยท่านพ่อ
เพอเจอร์ ไหนล่ะเจ้านางนารินกับท้าวคำผาไม่เห็นจะมีใครเลย
บางอย่างไม่เห็นด้วยในตาเปล่าก็ใช่ว่าจะไม่มี
เพราะฉะนั้นก็หุบปาก ไม่งั้นเธอจะโดนหมูป่าอย่างฉันตบเขาให้
นี่พูดมากนะ
ลูกแพทพอเถอะลูก หน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้อย่าทะเลาะกันเลย
แสดงว่า คุณพนากับเข็มรอดตายแล้วมันบอก
ยังหลอกดังดวง ข้าเชื่อว่าพญาคันคากมันคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
นางพญาแห่งข้า จงใช้ไฟบรรลัยกัน จัดการของมันอีกครั้ง โอมปลาพลกอัคคีอัคนีสวาโหม
อัคคีปาปาปะลายันติมาลายะเทวะเถระสหนะอะมะระตังปิดปัด
ด้วยพลังแห่งอัคคีกูจะเสกเปลวเพลิงด้วยเดชแห่งพระเพลิงกูจะเสกไฟบรรลัยกัน กูจะเอาเพลิงบรรลัยเข้าสุม กูจะเอาไฟนรกแปดขุมเข้าลน ไม่ว่าคนหรือผี มึงจะต้องวายชีวีด้วยไฟแห่งกู
อัคคีปาปาปะลายันติมาลายะเทวะเถระสหนะอะมะระตังปิดปัด
คุณพนาคะ เข็มได้ยินเสียงท่านพ่อคำผากับท่านแม่นารินกำลังสวดมนต์คาถาอยู่ค่ะ
หรือว่าท่านทั้งสองกำลังช่วยเราอยู่